คาถาป้องกันภัยสิบทิศคาถานี้นิยมสวดเพื่อป้องกันภัยอันตรายจากอำนาจลี้ลับสัตว์ร้ายปีศาจพระกรรมฐานสายหลวงปู่มั่นท่านนิยมสวดเวลาออกธุดงตามป่าบุรพารัศสมิงพระพุทธคุณังบุรพารัศสมิงพระธรรมเมตังบุรพารัศสมิงพระสังขานังทุกขโรโ้คาพยังวิวันชัยเย สัพพทุกข์สัพพโสกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์สเสนียจันเลยวิวัรณชัยเยสัพพธาังสัพพลาพังพะวันตุเมรักขันตุสุรักขันตุอาคาเนรัศมิงพระพุทธคุณังอาคาเนรัศมิงพระธรรมเมตังอาคาเนรัศมิงพระสังฆานังทุกขโรขพยัง วิวันชัยเยสัพพทุกสัพพโศกสัพโสพโรคสัพพภัยสัพพเคราะหสเหนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพธาังสัพพลาพังพวันตุเมรักขันตุสุรักขันตุทักษินรัศมิงพระพุทธคุณังทักษินรัศมิงพระธรรมเมตังทักษินรัศมิงพระสังคาัง ทุกขโรข้าพยังวิวันชัยเยสัพพทุกสัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพะเคสเนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพะท่านังสัพพะลาพังพระวันตุเมรักขันตุสุรักขันตุหอรดีรัศมิงพระพุทธคุณังหอรดีรัศมิงพระธรรมเมตังหอรดีรัศมิง พระสังขานังทุกขโรขะพยังวิวันชัยเยัพทุกสัพพโสกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะหสเนียจันไรวิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาพังพะวันตุเมรักขันตุสุรักขันตุปัดชิมรัศมิงพระพุทธคุณังปัดชิมรัศมิงพระธรรมเมตัง ปัดจิมรัศมิงพระสังคานังทุกขโรโขพยังวิวันชัยเยสัพพทุกสัรพโศกสัพพโรคสรรพภัยสัพพเคราะห์สเสนียจันไรวิวันชัยเยสัพพทะนังสัพพาลาพังพระวันตุเมรักขันตุสุรักขันตุพายับรัศมิงพระพุทธคุณังพายับรัศมิง พระธรรมเมตังพายัพระสมิงพระสังขานังทุกขโรคะพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะหสเนียจ,จันไรวิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาพังพวันตุเมรักขันตุสุรักขันตุอุดอรรัศมิงพระพุทธคุณังอุดอรรัศมิง พระธรรมเมตังอุดรรัศมิงพระสังคานังทุกขโรคขพยังวิวันชัยเยสัพพทุกสัพพโกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะหสเสนียจันไรวิวันชัยเยสัพพทนังสัพพลาพังพะวันตุเมรักขันตุสุรักขันตุอีสานรัศมิงพระพุทธคุณังอีสานรัศมิง พระธรรมเมตังอิสานรัศมิงพระสังคานังทุกขโรคขพยังวิวันชัยเยสรพพทุกสรพพโศกสรพพโรคสรพพภัยสรพพเคราะห์เสนียจันไรวิวันชัยเยสรพพทานังสรพพลาพังพระวันตุเมรักขันตุสุรักขันตุอากาศรัศมิงพระพุทธคุณังอากาศรัศมิง พระธรรมเมตังอาการรัศมิงพระสังฆานังทุกขโรขพยังวิวันชัยเยส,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 สัพพทุกสัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์สเสนียจ,จันไรวิวันชัยเยสัพพธานังสัพพราพังพระวันตุเมรักขันตุสุรักขันตุปัทวีรัศมิงพระพุทธคุณังปัทวีรัศมิง พระธรรมเมตังปทวีรัสมิงพระสังคานังทุกขโร้าพยังวิวันชัยเยสัพพทุกสัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะหสเนียจันไรวิวันชัยเยสัพพธา,าังสัพพลาพังพวันตุเมรักขันตุสุรักขันตุ